ขอบคุณครับ
ยัง
แหมจ่ายก่อนเลยนะ
ตัดผมใหม่
แดดเป็นใจเนอะร้องสองเพลงไม่หยุดพอถ่ายรูปรวมแดดถูก
ขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้าง
ยังไปแล้วเรียกไปแล้ว
ผมขอบคุณก่อนนะขอบคุณเผื่อไว้ไง
ว่า
มีส้มลงยัง
อ่ะวันนี้มาออกงานเป็นยังไงบ้างครับ
กินอะไรไม่ใส่ไม่ดี
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงาน outdoor ครั้งแรกก็
อากาศดี
อากาศใช้ได้เลยทีเดียว
อ่ะเป็นไงบ้าง
แล้วคุณล่ะเป็นไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีครับวันนี้ได้มาเจอทุกๆคนในวันหยุดด้วยวันเสาร์ แล้วก็ ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องโดดงานมาหาเรา
อ๋อใช่แล้วก็จะไม่ค่อยติดมากด้วย
ใช่ครับบรรยากาศดีครับ แล้วก็เป็นหน้าหนาวที่ อากาศดีเลยแหละ
ที่ยังไม่หนาวยังแล้วกัน
แต่ยังไม่หนาวมาก
เชิญพี่ๆสัมภาษณ์ได้เลย
เป็นไงบ้างกับสองเพลงที่เราเตรียมมา
ครับ
ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นแบบร้องเพลง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างของเราเป็นไงบ้าง
ก็เป็นโอกาสนะครับที่ได้มาร้องเพลงละครให้ทุกคนฟังด้วยแล้วก็มีเพลงด้วยจะได้เห็นมูดใหม่ๆบ้าง
ใช่
บางทีทุกคนอาจจะอยากฟังเสียงเพราะๆของเราบ้าง
ครับ
จริงๆเป็นสายร้องเพลงกันอยู่แล้วว่า
เป็นสายร้องเพลงอยู่
หมายถึงว่า แบบร้องเพลงชอบร้องเพลง
ซึ่งชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบฟังไหม
ผมชอบฟังเพลง
นะฮะชอบร้องด้วย
แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องสักเท่าไหร่ ปกติก็ร้องคนเดียวในห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งวันนี้ ว่าเราร้องดีแค่ไหน
ผมว่าให้คนอื่นเขาพูดเนาะ
เอางี้เพราะว่าพีคร้องดีไหม
ดี ดี
มาละมาละมาละ
อ่ะงั้นเพิร์
เฮ้ย
เออเขามาละ
ลคิดว่าพีคร้องดีไหม
ผมฟังพีคร้องประจำ
เอ
ดีเลยล่ะ
ขอบคุณครับ
ออ่ะแล้วพี่
เสียงนี่คือแบบใส
อ่ะ
กี่คะแนนกี่คะแนน
สะท้อนมาเลย
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
อ่ะให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนให้ความกี่คะแนน
ผมให้เธอ100คะแนน
โอ้
โอ้ยเต็ม
เต็มพัน
พันเต็มพันอย่างนี้ไม่ได้
เต็ม99
เออ
เฮ้ยเกินอีกเหรอ
เกินดิ
เออ
ผมเป็นคนเกิน
เกิน
อ่าเพราะ
เออ
ใช่ล้นเป็นคนล้น
ว่า เป็นคนเกินร้อย
เออ
ล้นออกตาเลย
อ่ะแล้วเพิร์ลล่ะคะ
แล้วเพิ่ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
คะแนนตัวเองครับ
เออให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ผมว่าสัก 5.5 แล้วกัน
5.5
เหลือไว้พัฒนาอีกเยอะ
เออ
เต็มร้อยนะ
แต่ก็ภูมิใจนะจากห้องน้ำสู่บนเวทีของเรา
ห้องน้ำอ๋อร้อง
จากร้องในห้องน้ำ
ได้
มีผลแล้วที่ฝึกกันมา
ครับ
ให้คะแนนเขาเท่าไหร่
ผมให้สัก9แล้วกัน
9
เต็มเท่าไหร่
เต็ม10เต็ม10เหลือ1ไว้ให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไป
ว่าแต่จริงๆคือมีเรียนร้องเพลงมีเรียนอะไร
ก็ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เริ่มเรียนอยู่ครับ
ต้องเรียนร้องเพลงมากขึ้นครับเพราะว่า
คือจะมาสายร้องเพลงแล้ว
ก็ได้ ชอบอยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็ถ้ามีงานจ้างเราก็พร้อมนะครับ
เออ
ร้องเพลงมันก็เป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่งเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อ่ะอย่างนี้จะมีเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงละครใช่ไหม
ครับ
แล้วมีคนร้องคือจะมีเพลงของเราไหม
ถ้ามีโอกาส
เฮ้ย
อยาก
ผมไม่พูดดีกว่า
เฮ้ย
ให้เขาพูดเอง
คนรู้อะไรมา
เปล่า
มันจะมีไหมมันจะมีไหมเพลงที่แบบโปรเจกต์พิเศษอะไรเงี้ย
ผมว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่คุณโบก็อยากมีไหม
อยากผมชอบร้องเพลงชอบโบก็ชอบร้องเพลง
ชอบ ร้องให้ฟังอยู่ไม่กี่คนหรอก
เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นคนชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงแนวไหนชอบฟังเพลงแบบไหน
ผมเหรอ ชอบฟังเพลงยุคเราอ่ะยุค
ยุคเรา
ยุคเราคือยุคเรา
เราอยู่ยุคไหนลูก
เออเราอยู่ยุคไหน
เพลงเราเพลงอะไรเพลงวายเพลงแบบ
อ๋อ เขาเป็นวงซีครับ
เพลงสี่ ยุคแบบ2000
เออออกโพส
กามิกาเซ่
เราลองเลือก เพลงที่เราแบบเราชอบเออเลือกมาสิอยากรู้
สไตล์ที่แบบ
อ่าจะรักจะร้ายไงผมก็ชอบ
เคยฟังไหมเนี่ย
เมื่อกี้
จะรักจะไรอ่ะ
ที่เราร้อง
อ๋อเมื่อกี้
นี่ก็ชอบซูริปู
อ่า
จะเป็นยุคที่เราเติบโตกันมา
อ๋อ
สมัยยุคเพลงร็อกแบบ
เออ
โอ้ซีรีส์พวกคุณได้ฟังนี่ก็เก่งแล้วนะเพราะมันแบบโอ้โหคุณเลยนะ
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันแล้วครับ
แคลอรี่บาบา
อ่า
อันนี้บอกมา
อย่างเมื่อกี้ร้องบนเวทียังไม่ได้เริ่มร้องท่อนแรก เออก็ไปหมดแล้วเหงื่อหมายถึงเหงื่อทุกอย่าง
อ๋อ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตรงนี้ก็เริ่มแล้วฮะตอนนี้
จริงๆเราก็สู้แดดอยู่นะหมายถึงปกติ
คือผมมาสู้แดดได้ผมไม่เป็นไรแต่คือ ชุดมันไม่ไหวกับผมไง
มันจะเปียกเนาะเออ
หน้ามันไม่ไหวกับผม
มันลำบากไหมเพราะว่าข้างในมันเปียกหมดแล้วแต่ว่าต้องทำหน้าหล่อตลอดเวลา
นิดนึง
เมื่อกี้ก็พยายามสุดแล้วนะ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำหน้าหล่อนะมันหล่อเอง
อ๋อ เป็นไงล่ะ
อยากให้ฝากถึงงานนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงล่ะ
เอางี้ผมขอเดินออกก่อนแล้วกัน
รอรอ
แล้วเป็นไงพีคไม่มีเหงื่อเลยทั้งที่พีคก็ดูอ่ะ
ก็ร้อนเหมือนกัน
ดูสม
หนาวเหมือนกันครับ
ดูหนากว่า
คือข้างในก็เริ่มชุ่มแล้วครับตอนนี้แต่ว่า ผมก็เก็บทรงประมาณหนึ่ง
เฮ้ยคุณทำยังไงเก็บเหงื่อเข้าไป
เก็บเหลือง
ผมสูบก็เข้าไป
เฮ้ยสอนผมบ้างนะวันหลัง
ซึ่งไม่ใช่สไตล์พีคเลยนะที่จะต้องมาออกแดดอะไรอย่างงี้
ครับก็ออกได้แหมเราก็ ไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น
พี่บอกไม่รู้นึกว่างานห้าง
นึกว่าอยู่ข้างในไม่รู้ว่าอยู่
งานข้างถูก
ในห้าง
เอาดอ
ใช่
เขาเขียนว่าห้างแต่ว่าไม่ได้ระบุว่า
ส่วนไหน
ส่วนไหน
เออ
ใช่
พูดเล่น
แต่เพร์ลเหงื่อออกนี่คือชินแล้วเพราะว่าตั้งแต่ละครถ่ายละคร
ก็ยิ่งชุ่มอีก
ก็ชุ่มแบบนี้แหละ ไม่ได้ตกใจอะไร
แต่วันนี้พี่ตกใจดูดิไปหมดแล้วว่า
ใช่ครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้
อ๋อปกตินะ บ้านเราเป็นเมืองร้อนกัน
อ่า
เราก็ต้องดู
อาจจะถามว่าแบบ
แต่หน้าเราหล่ออยู่โอเค
พี่พูดเองนะ
ให้ฝากงานนี้ก่อนฝากงานนี้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนฝากงาน
ฝั่งนั้นฝั่งนารีค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากนารีไว้ด้วยนะครับผมวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เนาะพี่เบลล่า ก็เป็นกำลังใจทุกคนครับ
น่ารักมากเลยพี่ แล้วผมคิดว่าเขาเป็นลิปสติกที่ สาวๆใช้กันเยอะมากเลย
ใช่เปิดตัวด้วย
ใครที่สนใจก็ลองดูได้นะครับ
ถามก่อนหลังจากจบละครไปเนาะเราก็มีแบบ activity อะไรไปทำด้วยกันเยอะแยะไหม มีบ้างไหม
เยอะแยะเลยครับก็ตั้งแต่ถ่ายละครหรือว่าละครจบแล้วเนี่ยก็ยังเจอกันอยู่แทบจะทุกวัน
เออ
ใช่ป่ะทุกวัน
ทำอะไรกันบ้างครับทุกวัน
ทำอะไรมากเหรอครับ
เออ เจอกัน activity อะไรกันบ้างเออ
มีเรียนร้องเพลงบ้างแล้วก็มีถ่ายรายการ
อ่า
ถ่าย Adventure แบบนี้
อ่า
ออกอีเวนต์ด้วยกัน ก็ในงานต่างๆรวมถึงถ่ายคอนเทนต์ที่ทุกคนได้ดูเป็นคอนเทนต์ที่หลากหลายมาก
อ่า อ่า เรื่องเบอร์กับพีคล่าสุดไปเล่นอะไร VR เนี่ย
ใช่ใช่ล่าสุดเราไปเล่นแบบ
เออ
VR เนาะ
ใช่ฝากทุกคนดูด้วยคลิปต่อไปหาแน่นอน
เออ
มันจะเป็นแบบว่าเราเล่นเกมด้วยกันแล้วก็ มีฉากแบบตกใจอะไรเงี้ยครับ
เออจับตกใจ
เยอะเลยแหละ
เออ
ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก VR ใช่ไหมดูจาก
เออ
ใครที่ชอบอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นไปลองดู
เออ
พีชอบมาก
เออ
เดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูคลิปแล้วดูหน้า
เออ
ชอบมาก
ผมว่าผมชอบไหม
หน้ามันหมุนบอก
ดูหน้าเราเหมือนไม่ดูหน้าให้แจ้งให้ทราบเลยว่า
คือผมอยู่คนเดียวไม่ได้ผมต้องเกาะเขาไปตลอดอ่ะ
เออเห็นแบบของแข็งเขาตลอด
คือผมไม่ได้ตั้งใจที่ผมจะแบบอยากติดกับโปรนะแต่ว่า
อ่า
ผมขาดเขาไม่ได้จริง
โอ้โห
เป็นที่พึ่งทางใจให้เลย
เพราะว่าเราใส่ VR อยู่
ใช่ครับเราก็จะเห็นภาพเนาะแล้วก็จะมีเสียง
เออ
คือผมไม่อยากห่างใครเลยเพราะเข้าไปข้างในแล้วมันเหมือนโตคนเดียวเลยแหละ
จริงในนั้นน่ากลัวมาก
ก็เลยต้องจับกันไว้
ซึ่งถ้าเลือกได้พีคจะไม่อยากเล่น
ผมเป็นคนดูให้ดีกว่า
ขอไปดูภาพรวม
ใช่เป็นคนดูเฮ้ยเธอระวังเดินชนนะอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ให้เธอใส่ VR เล่นคนเดียว
และซึ่งแบบว่าเกาะเพอแล้วเขาสามารถเป็นที่พึ่งทางใจเราได้ไหม
ไป
เออตอนเราบอกเขาช่วยเหลือเราได้ไหม
หรือว่า
ได้คือช่วงแรกของเกมเนี่ย
ทันน่ะ
คือผมมาเกาะเธอตลอดทีมงานบอกว่าให้แยกกันหน่อยผมก็ไม่ยอมแยกจนสุดท้ายอ่ะเขาให้แยกแล้ว ผมก็เลยต้องเดินไปตามทางของตัวเองซึ่งมันน่ากลัวมาก
อ่า
พี่คือไว้ใจคน
ผมนำเลยตอนแรกอ่ะ
เออหมายถึงนำเขาเดิน
ก็ ตกใจเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหม
ตามมาเลย เออใช่ตกใจเยอะเลยล่ะ
หายช่วยกันไม่ได้
แต่ เราคือไว้ใจเขาได้ หรือว่าตอนนั้นมันไม่มี
มีอยู่สองคน มีอยู่สองคนในเกม
คือตอนนั้นมันไม่มีตัวเลือกแล้ว
ไม่มีตัวเลือกแล้ว
ไม่มีตัวเลือก
และนี่เราแล้วมันจะมีการไปสอนอะไรหนึ่ง EP เราเป็นครูสอน เล่นนิดด้วย
อันนี้
เขาบอกว่าจะพาเขาไปเล่นไง
มีแน่นอนครับ
มี
ผมว่าผมตอนนี้ผมเริ่มพร้อมแล้วนะร่างกายผมพร้อมแล้ว
ผมพร้อมมากตอนนี้เลยไหมล่ะ
ไปเลยไหมล่ะ
ไปดิ
ชุดนี้นะ
ขอตัวก่อนนะทุกคน
แต่ชุดนี้นะ
ใส่ชุดดี
ชุดนี้
อาจจะไม่ได้ผมต้องเปลี่ยนนิดนึง
ไม่อาจารย์ดูสิว่าที่รู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างต้องเล่น skill ตรงไหนก่อนลงสนาม
ผมเคยเห็นละมีใน Adventure อยู่นิดนึงช่วงเราตีเทนนิสกัน ผมได้บันทึกข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องปรับแก้ตรงไหน
เป็นยังไง มันต้องแก้ตรงไหนบ้าง
คือตอนนี้ skill พื้นฐานเนี่ยมีพรสวรรค์เลยล่ะ
อ๋อ
ขาดอย่างเดียวพรแสวงนิดหน่อย อันนี้เพิ่มกันได้
คิดว่าเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ขอบคุณครับโค้ช
ประมาณ2
2 ปี
ปี
2 3 4
ฮะ
5เยอะเลยเหรอเนี่ย
คิดว่าสอนยากมั้ย ดูเราที่เรารู้จักพีคมาก่อนคิดว่าพีคเป็นคนสอนยาก
ไม่ยาก ไม่ยากครับ ไม่ยาก
คือคุณรู้ไหมว่าสมัยอนุบาลเนี่ยผมแข่งเทนนิสนะ
แข่งเทนนิส
ไม่รู้ผมจะรู้ได้ไงล่ะ
นั่นแหละผมบอกตอนนี้เป็นที่แรก
แล้วเรามีดีกรีอยู่ใช่ไหม
ผมว่าเรียนเทนนิสตั้งแต่อนุบาล
โอ้
แล้วตอนประถมมาผมก็เรียนอีกจนผมเกือบจะแข่งแล้ว
เออ
แต่พอเขาจะให้แข่งผมถอนตัว
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง ไม่จริง
อ้าวทำไมพี่ดูไม่เชื่อคำพูด
ทำไมอ่ะ
ทำไมดูเหมือนแบบว่ามี
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เดี๋ยวนี้ผมพูดแล้วไม่มีใครเชื่อ
fake news หรอ
เออเออ
แล้วเหรอเนี่ย แต่ก่อนผมเสิร์ฟให้เอสอยู่นะ
เฮ้ย ทำไมฝั่งนั้นมีคนนะพี่
ไม่มี
ว่าแล้ว
ไม่อย่างไรก็ไม่ต้องสอนนะอยู่คนละฝั่งแข่งกัน
เออ
แข่งกันไปเลยดีกว่า
ที่ติดตามรออยู่ที่คนนี้
เอาไหมล่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมทำร้ายเขาไง
ได้
ไม่งั้นถามเลยว่าถ้าคนแพ้โดนอะไรคนชนะได้อะไร
คนแพ้คิดไปเลยคนแพ้คิดไปเลย
เออคนแพ้ทำอะไร
อยากโดนทำอะไรล่ะ
ผมมือซ้ายก็พอที ต่อให้มือซ้าย
อ๋อเอาแค่มือเดียวอ่ะ
อ๋อต่อให้เล่นมือซ้าย
เดี๋ยวผมจะตบให้ดู
เขา โอ้โห
หมายถึงตบใคร
ตบ
ตบตบตบ
ลูกเทนนิส
เออ โอเค
ผมจะบอก ไม่ได้นะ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 ยังไม่เอานะ
อุ้ย
ไม่เอา
น่ารักนะ
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวกันเดือนหน้าจะไปแล้วใช่ไหมมันมี
อ๋อใช่ครับ
กี่ที่แล้วตอนนี้มี
เดี๋ยวเดือนหน้ามีไปมาเก๊าครับแล้วก็เดือนมกราคมปีหน้ามีไปนันเนี่ยครับ
อ่า
ก็จะเตรียมโชว์ของเราแล้วก็เพลงใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยฟังจากพวกเรา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝึกอยู่
มีฝึกภาษาไหมคะ
แน่นอนเราพูดสักคำสิไม่เอาเดี๋ยว
ทำไมคุณเบรกเขาล่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังที่นั่นดีกว่า
เอ
แล้วกลับมาเดี๋ยวเรามา
อ
ทำไมเราดูไม่เชื่อมั่นใน
คุยกันต่อ
พูดเองเลย
การที่เขาจะพูดมันเขาเตรียมตัวจะพูดเลยนะ
เนี่ย แป๊บดูเหมือน
ไม่เชื่อ
เพอไปกับเขาไหมถามจริงถามจริง
เออ
เออ
อะไรนะครับ
หรือมีพีคไปคนเดียวเราไปส่งที่สนามบินอย่างเดียวหรือเปล่า
ผมไปด้วย
ไปด้วยอะไรเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออ
แล้วก็ฝึกซ้อม
เอาที่มันดูอะไรได้
ซ้อมเรื่องภาษามาขนาดไหน
คือซ้อมกับเขาอยู่
เออ
เรื่องภาษาทุกวันนี้เราจะไม่ค่อยคุยกันละเรื่อง
เราใช้อะไร
เราจะคุยกันด้วย อะไร
ให้มองกล้อง
ทุกวัน
เราจะคุยกันด้วยอะไร
เราคุยอะไรคุยด้วยอะไร
เราจะคุยกันด้วยเพลงละต่อไปเนี่ย
อ๋อ
เออ
ใช้เพลงสื่อสาร
อ่ะแต่เราต้องแบบเตรียม
อ่า
จะได้ฝึก
ไหมอ่ะเตรียมเพลงไปไหมปรับเปลี่ยนเพลงไทยเพลงอะไรเงี้ย
ใช้เสียง เฮ้ยรู้นะเนี่ย
เออ
ไม่มันเป็นทุกวีเขาไปกันอย่างนั้น
มี
เอาเหรอ
เขาทำกันอย่างนั้นอยู่แล้ว
จริงๆเขากังวลอะไรในการไปแฟนมีต่างประเทศของเราครั้งแรก
ผม เคยไปแล้วนี่ใช่ไหม
เคยไปทีหนึ่งไปกับ พี่แสบพี่ปิง
อ๋ออาจจะคำนี้เป็นแบบว่าของเรา
รอบนี้เป็นครั้งแรกของเรา
ไปเองอ่ะ
ไง
ไม่กังวลอะไรนะครับ รู้สึกว่าได้ไปเจออะไรใหม่ๆแปลกใหม่
เดี๋ยวค่อยไปกังวลหน้างานเลย
เออ
เห็นดูพีคดูน่ากังวลทุกครั้ง
ไม่กังวลไม่กังวล
เออ
เราไปด้วยกันอยู่แล้ว
เออ
สนุกด้วยกัน
เออ
ขำๆด้วยกัน
แสดงว่าใน part ของพีคไม่ได้กังวลเรื่องโชว์กังวลข้างๆหรือเปล่า
จังหวัด
มันไม่กังวล
ระหว่างกังวลเราหรือกังวลเขามากกว่ากัน
เอ ผมว่ามันเป็นตื่นเต้นดีกว่า
มันตื่นเต้นไงมันเป็น
มันเป็น
ขมวดมามันเป็นความสนุก
อ่า
ความตื่นเต้นของคุณเนี่ยบวกกับการที่เราจะไปเจออะไรก็ไม่รู้มันคือความสนุก
อยากไปแล้วเนี่ยตอนนี้
นิยามของที่มันคือคำว่าสนุก
เออ
เพราะฉะนั้นทุกคนไปเจอกันได้นะครับ
เออแต่เวลาได้ไปด้วยกันมันอุ่นใจไหมเพราะไม่ได้เจอสถานการณ์ใหม่ๆด้วยกัน
อุ่นใจก็ตื่นเต้นนะแบบไม่เคยไปต่างประเทศด้วยกันเนาะ
ใจเลย ผมว่าที่ผมรู้สึกไม่ค่อยกังวลก็เพราะว่ามีเพื่อนไปด้วยนั่นแหละ
เออ
อย่างน้อยก็
อย่างน้อย
จะหลงก็หลงด้วยกัน
ใช่
เออ
จะผิดก็ผิดด้วยนะ
ก็ผิดด้วยกัน
ได้เลยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
อ่า ก็เตรียมภาษารักไปบอกฝากของแฟนๆเขาแล้วกัน
ได้เลย
ได้เลย
เรียนไหมตอนนี้เรียนไหม
เดี๋ยวเรา
เรียน
กำลังจะ
เออ
ตอนนี้เป็นเรื่องเพลงก่อน เลือกเพลงก่อนว่าเราจะโชว์อะไรกันบ้าง
เออ
ว่าเราจะมีกี่โชว์อะไรอย่างนี้
เออ
เรื่องภาษานี่เดี๋ยวก็ต้องฝึกกันหน่อย
ใช่
นอกจาก inter fan ที่เขาจะได้เจอคุณแล้วเนาะ
แล้วแฟนๆชาวไทยจะมีไหมคะ
แฟนๆชาวไทยอ่ะ
แฟนมิตร
แฟนชาวไทยก็
เออ
ถ้าเป็นแฟนชาวไทยยัง support สนับสนุนกันขนาดนี้ผมว่าน่าจะต้องมีนะ
เออ
เออ
แต่ว่าเมื่อไหร่ยังไงก็เดี๋ยว
รอ
คือแฟนๆน้อยใจไหมอ่ะไปต่างประเทศก่อน
เออ
คือของเรามันต้องยิ่งใหญ่นะ
อ่ะบอกแฟนๆหน่อย
เออเปิดตัวจากข้างนอกเข้ามาข้างในเหรอ
ต้อง มีโชว์
ใช่เป็น
เออ
เดี๋ยวจะโหนลงมาเลย
ป่าล้อมเมือง
พูดไทยไปเรื่อย
อ่ะ
แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนคือทุกคนจะได้ มาสนุกกับพวกเราแน่นอน
น่าจะมันเลยแหละ
มันทุกที่พวกเรามันทุกที่
เต็มที่ทุกแห่งที่ไปเนาะ
มันทุกที่
เออ
เฮ้ย
ไม่อยาก
ต้องไปเรื่อยเพราะศิลปิน เออแต่จริงๆเราอยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมที่เขาติดตามผลงานเรามาตลอดแล้วช่วงนี้ติดตามเราได้ที่ไหนบ้างช่องทางไหน
พรุ่งนี้ก็ติดตามเราได้ทาง IG เพิร์ลพีคครับ
อ่า
X IG TikTok ก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
อ่า
ก็
เออ
ก็ เราก็ยังออกงานอยู่เรื่อยๆเนาะก็ยังมีอีเวนต์มีอะไรให้ทุกคนมาเจอเหมือนวันนี้เลยครับ ยาวๆเลยเดือนนี้นี่คือหลายงานครับ
อ่า
แล้วก็ รอการรวมพลของแฟนคลับทุกคนอยู่แล้ว
เออ
นี่ไม่ติดตลอด ใช่
ก็ได้เจอกันใกล้ๆนี้หลายงานเนาะตามไปกันได้
อีกหลายงานอีกหลายงานไม่ต้องห่วง
อยากเจอทุกคนอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะซับหน้าก่อน พี่เพิร์ลมาทำงานซับหน้าก่อน
อันนี้